มันจะเป็นยังไงหรอคือเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นไง ออฟโรดมีส่วนที่เติมเต็มต้าห์อู๋อีกเยอะมากๆมีส่วนที่ผมไม่มี ก็จริงๆมึงก็เป็นคนที่ทำให้กูเป็นคนดีขึ้น
นั่นแหละพี่เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ
คือฟังไป
คือ จะบอกไงอะคือเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเรารู้สึกว่า เราเป็นความเข้าใจของกันและกัน
อยู่ด้วยกันตั้งแต่นั่งมอเตอร์ไซค์อะ
อยู่ตั้งแต่
เดี๋ยวนี้ผมก็ขับรถไปเขา
ผมเคยหลอกให้เขาไปส่ง บอกว่าพี่อยู่แค่ตรงนี้เองพี่เลยไปอีกบอกมึงถึงยัง
จริง ขับมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่อโศกไปนู่นรามคำแหงอะ
พี่
โอ้โหมอเตอร์ไซค์พี่นิดเดียวเลี้ยวขวาไปก็ถึงแล้ว เลี้ยวขวาไปแล้วก็ตรงไปประมาณ8
เดี๋ยว
กิโล แต่ว่าก็
เออ
นะมันก็เป็น
มันผ่านอะไรมาด้วยกันแบบเยอะมากๆแล้วก็ เหมือนเราเข้าใจชีวิตของกันและกันเราคุยกันเยอะมากแล้วก็เราปรึกษาอะไรกันเยอะมันจะมีช่วงที่เราไม่เข้าใจ แล้วก็เคยเราสองคนนี่เคยทะเลาะกันหนักมากเหมือนกันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ ทำไมแบบไม่เข้าใจกูวะ แบบจะเข้าใจกูหรือเปล่าจะกลับมาเข้าใจกันได้ไหมแต่สุดท้ายแล้วเราก็หันกลับมาคุยกันจริงๆอะว่าแบบ มันตัดไม่ลงอะครับมันเหมือนแบบมันคือความผูกพันไปแล้วอะมันคือการที่เราปรับเข้าหากันมากกว่าครับ จน มาถึงวันนี้ที่แบบว่า เชี่ยผมได้ทำงานแบบโคตรมีความสุขอะ จริงทำงานแบบโคตรมีความสุขอันนี้พูดจริงพี่ เออ
ทุกอย่างที่ผ่านมา ใช่มันจริงๆที่ผมเชื่อว่าเราต่างคนก็ต่างมีความหวังดี แบบให้กันนั่นแหละแบบว่าอาจจะช่วงแบบไม่เข้าใจกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า วันนี้ดีใจนะดีใจจริงๆดีใจจริงๆเนี่ย
เออรู้แล้ว พี่มันเป็นแฟนคอนครั้งแรกของเราเลยนะเว้ย
เดี๋ยวคนไม่เชื่อ เดี๋ยวคนไม่เชื่อ
มันเป็นแฟนคอนครั้งแรกของเราเลยนะเว้ยแบบ ไม่คิดว่าจะมีแบบวันนี้เหมือนกัน
จริงแล้วแค่บอกจะบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าขอสัก 5,000 คนก่อนนะอยาก เดี๋ยวรอ อุ้ยซีรีส์เรื่องนี้ผม คุณเดาไม่ออกหรอก
แล้วผมขอถอดบ้างได้ปะ
อะไรนะ
ถอดบ้างได้ปะ แค่ซีรีส์ของผมมันก็
คุณ ในที่ผมเห็นคุณยั่วผมตั้งแต่ EP 1
ฮะ อะไรบ้า คุณอย่าพูดเรื่องไม่จริงออกมา อ่ะอยากดูยังครับ
EP 1ก็ตาแตกเราบอกได้แค่นี้
อ่า ผมไม่ใช่อะไรนะ โดนต่อย ตาแตก
อ่ะไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันแล้วเราถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า
เออ ถ่ายรูปก่อน
ไม่เราสองคน
ขอบคุณมึงมากๆนะ ที่เชื่อใจกู กูดีใจที่มึงยังเชื่อใจกูอยู่ แล้วก็ ที่กูซื้อแหวนวงนี้ให้อ่ะ เพราะว่า ต่อไปนี้ไม่ว่ามึงจะหายไปตรงไหนที่ไหนก็ตามกูอยากให้มึงรู้ว่าความสัมพันธ์ของเรา มันไม่ได้หายไปง่ายกูเลยตั้งใจซื้อแหวนเพชรให้มึง วันไหนที่กูอยู่กับมึง เราก็จะมีกันและกันแบบนี้แหละ แต่วันไหนที่เราต้องแยกกันทำงาน แล้วมึงเหนื่อย อยากให้มึงให้แหวนวงนี้มันรีมายกับมึงไว้ว่ายังมีกูเป็นกำลังใจกับมึงเสมอ อย่างที่บอก รักนะครับ
ผมไม่เคยมั่นใจในตัวเอง มีแต่ พี่อู๋นี่แหละที่แบบ คอยให้กำลังใจเรา จริง ๆ มันก็มีหลาย ๆ คน แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่เห็นเรามาตั้งแต่แรก เขาอย่างที่พี่อู๋บอกผมเชื่อ ผมโคตร respect ในทุกคำพูดของพี่อู๋เลยเว้ยเขาโคตรแบบมีความหมายในชีวิตของผมอีกหนึ่ง moment หนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่า ขอบคุณที่เข้ามา เติมเต็มแล้วก็จับมือน้องคนนี้พามาถึงจุดที่มีวันนี้ด้วยกัน ขอบคุณพี่อู๋ครับ
เบื่อพูดคำว่า partner แล้วอะ คำว่าอะไรดี คือ เราเคยตอบไปแล้วตั้งแต่แรก ๆ เลยเนาะว่าเราคือ partner กัน ก็ไม่ได้อยากนิยามอะไรมากก็แค่รู้สึกว่าเรารักเขามาก คือเป็นคนที่เราพูดได้ทุกเรื่อง ทุกเรื่องทุกเรื่องบนโลกจริง ๆ จะด่าจะว่าจะทำทุกอย่างบ่นอะไรทุกอย่างมันทุกเรื่องในชีวิตของเขาผมรู้ ทุกเรื่องในชีวิตของผมเขารู้ ทุกเรื่องแบบ totally ทุกเรื่อง ทุกเรื่องทุกเรื่องจริง ๆ ในชีวิตนี้คงไม่ได้พูดอะไรแบบ ไม่มีใครให้พูดอะไรแบบนี้ แล้วเวลาเราเหนื่อยแค่ไหนเขาก็เข้าใจ มันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้เราแบบทำงานมาได้ทุกวันนี้
มันยิ่งกว่าพี่มันยิ่งกว่าเพื่อนอ่ะมันเป็น feel แบบว่าเราผ่านอะไรมาด้วยกันแล้วแบบ background story มันคล้ายๆกันเหมือนเราแชร์กันได้ทุกเรื่องเลยพี่แล้วเรารู้สึกว่าการมีเขาอ่ะมันคือความสบายใจนะก็ตั้งแต่เราเป็น LAZ1 มาหรือว่าตั้งแต่เป็น trainee อ่ะเราอยู่กับเขามาตลอดนะพี่จนทุกวันนี้เราก็ยังทำงานกับเขาอ่ะแล้วมันผูกพันมากๆเลยนะ แล้วเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่ระบายได้ทุกเรื่องเข้าใจเราทุกเรื่องจริงๆคือบางทีเราไม่ต้องอธิบายเยอะเขาบอกเขาเข้าใจแค่คำว่าเข้าใจผมก็ มันคือ meaningful สำหรับผมแล้วอะ
ก็ดีใจครับ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเรา ความสัมพันธ์ของเราแม่งดีจริงๆก็อยากจะขอบคุณเหมือนกันแล้วก็ ขอบคุณอะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเอออยู่ด้วยกันอีกนาน
คิดว่าอย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนก็คงแบบเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็คงแบบเหมือนเข้ามาอยู่ในชีวิตแล้วก็คงไม่ได้แบบเดินออกไปจากกันง่ายๆแล้ว
ถ้ามีโอกาสจะแยกแยกไหม ไม่
ก็ไม่อยากแยกอะ เซอร์ไพรส์เกิน
ให้เธอ คืนที่ดาวบนฟ้า มีแค่เธอกับฉัน ให้เราอยู่ด้วยกัน ในค่ำคืนที่สองเรา นอนนับดาว
เออ สวยมาก
รักเหมือนกันครับมากๆจริงๆมันเหนื่อยมากเลย
รักให้ครับ
แบบว่าเส้นทางชีวิตของเรา <laughs> การที่ได้มีทุกคนเป็นแรง support พวกเราถึงแม้มันจะไม่ได้ เยอะเป็นล้านแต่แค่มีพวกคุณผมก็รู้สึกว่า พรุ่งนี้ผมรู้ว่าผมจะตื่นไปทำอะไรเพื่ออะไร ผมจะเหนื่อยไปทำไม ผมจะพยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆไปเพื่ออะไร มีเหตุผลในการใช้ชีวิตขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ
โอ้ย เก่งมาก
เก่งมาก คือเอาจริงๆ ช่วงนี้พวกเราสองคนคือค่อนข้างที่จะทำงานหนักมากๆมากๆแบบมากๆจริงๆ เราแทบไม่มีเวลาพักเลยเนาะ แต่ว่า อย่างที่พี่อูบอกเหมือนทุกวันนี้เราหลับกลับไปแบบแค่หลับแล้วก็ตื่นมาทำงานแล้วเรารู้สึกว่า เรากำลังทำอะไรอยู่อะ จริงๆ ทุกๆคนกำลังใจที่ดีของพวกเราแล้วก็มันเหมือนแบบทำให้เราอยากโตขึ้นอยากทำผลงานออกไปให้ดีขึ้นเพราะว่า เรารู้ว่า เราเป็นความสุขของกันและกันอะถ้าแบบวันใดวันหนึ่งที่เราแบบทำออกมาแบบสิ่งที่มันกดดันหรือว่าสิ่งที่เราเครียดสิ่งที่เรากังวลสิ่งที่เราเหนื่อยอะ ถ้าเราทำมันได้แล้วออกมาแบบ มันทำให้ทุกคนมีความสุขเรารู้สึกว่าเราก็มีความสุขเนาะ เราดีใจมากๆเลยครับ ที่ได้ทำ
คือ พอมาเป็นด้อมเราอะเนาะ มันไม่ง่ายหรอก เหมือนที่เคยบอกไปว่า คนที่เข้ามาใหม่ไม่ต้องกลัวตกกระบวนนะ เรื่องความซวยของไม่เกี่ยว โอ้ผมก็ไม่อยากได้แล้ว ใกล้ละ ก็เพลงนี้เลยอยากมอบให้ทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยทุย ขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่ข้างๆพวกเรา ขอบคุณคนที่อยู่ข้างๆด้วย Let's go.